รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตัวที่สองของวันอย่าบอกนะผมอีกแล้ว ผมมาอีกแล้วครับ ผมมาจะโลกา อยู่ก็เห็น มันก็แห่ลงก็แห่ตรงนั้นอ่ะ ตัวอย่างยาก กำลังตัวจี๊ด โอ้ย ยอดฮะ ตอนนี้อยู่ใต้สะพานปทุมธานี1นะครับ ผู้คนก็เยอะเหมือนเดิม ก็ดูเขาตกปลาเล็ก ตกปลาเล็กก็ไม่เกี่ยวปลาใหญ่อีกที แกงเลย
ตกมาได้เอามาทำเหยื่อ
ใช่
แล้วเกี่ยวกับเป็นใหญ่
ใช่ตกปลากายอีกที อยู่กับลุงเขาเนี่ย ปลาอะไรอ่ะ
กระมัง
กำมังครับเฮ้ยเริ่มมาเฮ้ย เอาละครับจานูนตอนนี้เริ่มมาเลยฮะ กำมังกันแล้ว อยู่เพื่อนไอ้พรมไปก่อน
อืม
ตัวที่3ฮะเมื่อกี้ให้ลุงไปตวงแล้ว โอเค เหยื่อขนมปังธรรมดาเนี่ยฮะ ไม่จิ้มกล้วยเลยใช่ไหมครับ
กล้วย อย่าบอกว่าไม่กินเลยไม่แดก
ไม่ได้ ไม่ผ่านแล้วกล้วยดองที่ปทุมไม่ผ่านนะฮะ มาแล้วฮะ ตัวที่2ของวันอย่าบอกนะผมอีกแล้ว ผมมาอีกแล้วครับ ผมมาจะโลกา จานูนก็โดนปอบผมครับวันนี้
ครับพอเจ็บเอาแต่เนื้อไปทอดให้หมด
ใส่แม่งกำลังกินเลยตะลุงนั่นไปไหนนะ
ใช่อ่า
ลุงไปไหน วางไว้แล้วนี่
เอาแต่เนื้อได้อยู่
โอ้เห็น ปอบพรมนะฮะมาแล้วตัวที่2ของวัน เปลี่ยนคนตกแม่งก็เจอปลาพรม อะไรอย่างเงี้ย มาแงบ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  เฮ้ยด่าเลยป้อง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  คนเยอะครับซอยปทุมวันนี้ เหมือนเดิม จานุนมาเองครับวันนี้ ปลาได้ปะวะ สะพานปทุม1นะครับตอนนี้ ตกปลาเล็กกันนะฮะ ตอดหาย โดนป่ะ <laughs>
หัว
อยู่ป่ะ เฮ้ยงอ
หักตะกร้อหรือหักปลา
ปลาฮะ
มีกุ้งบ้างไหม
กุ้งมีนะ แต่ไม่ค่อยมีใครตกกัน
อ๋อมีอยู่
มาแล้ว กำมังอ่ะ กำมังไรเดอร์นะ
ของกินเม็ดฟอง
เออเกี่ยวเม็ดโฟมดีกว่าอย่างเงี้ย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ปลาเกตเข้าฮะ
มากับเรือหรือไง
มากับเรือครับ
มาคู่กับเรือมาไงมาเรือมาหัวเรือมาก็จริงด้วย
<laughs> มาลังเข้าครับ
โอ้แต่ตะก็ โอ้โห
โดดมาแล้ว
ตัว
โดดมาแล้วโดดแต่ไกล <laughs> ตัวเล็ก
แต่
กระแห่ด้วย นานๆเจอทีเนี่ยเดี๋ยวนี้ ปลาเกตฮะช่วงนี้ สะพานปทุม1ครับปลาเกตไปก่อนนะครับ สวายยังไม่เข้า <laughs> ใหญ่กว่านี้หน่อยนะโห ขนมปังทุกวันครับ
เปลี่ยนกินตะกร้อ
เนี่ย
ขนมปังเหมือนกันแต่มีส่วนผสมอื่น
<laughs> เดี๋ยวพี่ดูดีกว่าพายเรือกันไปตกปลาดีกว่า ต้องใจล้างจริงนะเรือนะ
คือแบบนี้มันไม่มีจม
รออย่างเดียวนะฮะ
ไปเลยจะยังไงก็ไม่จม
ปทุมครับหลากหลายฮะ ของเล่นเยอะแยะ สวยงามครับผม เอาอีกแล้วครับ
ถอด
เยอะยุบยุบเลยอ่ะ อีส้มผมนิ่งแล้วครับ <laughs> สองคันเลยอ่ะ ไปคันนู้นมีลุ้นไหม อยู่ก็เถอะ อยู่นี่ว่า โห มาแรงฮะตะกร้อมาแรง
อยู่กับตัวนิดเดียว
อยู่ตัวเล็ก โอ้ยกระแห่ลงกระแห่เลยตรงนั้นอ่ะ โอ้ยตัวใหญ่เหมือนกัน กระแห่ครับเปลี่ยนหางแดงได้มาอีกแล้ว วันนี้เน้นปลาเก็ตครับ <laughs> ปลาหนังไม่เน้นแล้ววันนี้ อีส้มนิ่งเลยเฮ้ย ตอดหายเลยครับ อยู่วะครับ นิ่งๆครับปลาช่วงนี้ มาดูกันครับมาอีกแล้วตัวจี๊ด กำลังตัวจี๊ด
Red ค่ะ
โอ้โหสุดยอดครับ เฮ้ยใหญ่เหมือนกันนี่หว่าตอนแรกดูไกลเหมือนตัวเล็ก โอ้ย ยอดฮะ หลายตัวครับวันนี้เหมากำมัง ตะโกกไม่มีนะ <laughs> นี่ของเราก็มี <laughs> พอดี สวยงาม มาแล้วครับ ปลาพรมขาประจำครับแม่น้ำเจ้าพระยาเรา พี่ได้กำมังทำไมกูได้ปลาพรม <laughs> แรงดีรู้เลยอ่ะ
ทำกระดุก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 นิดเดียวได้
ลอยมาอีกแล้วได้ครับ เหมาคนเดียวครับอ้าวหลุดเห็นเลยอ่ะ <laughs> สะดุดขวดหลุด
มันหลุดตรงนี้เอง
<laughs> ว้าวครับว้าวครับ ไม่อยู่ฮะ
ไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่ ว้าวฮะ มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว กำมังโอ้โหตัวนี้ใหญ่วะ
Red ค่ะ
วันนี้เหมาปักเก็ตนะฮะ สวายไม่ต้อง <laughs> อีส้มเราก็เงียบเหมือนเดิมครับตอนนี้ ครับผมตอนนี้ใกล้จะกลับแล้วฮะมาดูปลากันโอ้น้ำลงแห้งเลย กระชัง ของเราได้กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 6ตัวครับปลาพรม1ตัวเดี๋ยวปล่อย นี่ของพี่ดีกว่า ปลาเต็มเลย โอ้ย เหมาปลาเกตฮะตะเพียนมีด้วย สาดน้ำใส่กูอีก
Red ค่ะ
เยอะฮะนี่ วันนี้เหมาปลาเกตกันครับ เดี๋ยวก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ เย็นแล้วไม่ไหวแล้ว ช่วงนี้เพลีย ครับผมเดี๋ยวตอนนี้ก็หมดเวลาฮะเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว เตรียมกลับแล้วครับฝนมาแล้วเอ้าปลากิน มาแล้วฮะตะโขกครับ ก่อนกลับซัดให้หนึ่งตัว นี่ครับ ครับผมสรุปวันนี้นะครับสูตรกล้วยดอง ที่จะมาทำแทนหัวเชื้อ ฉีกขนมปังตกปลานะฮะไม่ได้ผลนะฮะ ปลาไม่กินเลยอ่ะ สู้หัวเชื้อสำเร็จรูปไม่ได้ครับ กล้วยดองแล้ว เนี่ยครับบรรยากาศตอนนี้ฝนตกแล้วนะฮะสะพานปทุมธานี1มันจะแฉะๆนิดนึง <laughs> สรุปวันนี้ตกไงก็ได้แต่แบบปลาพรมได้3ตัวใหญ่ๆเลย วันนี้ปะ โอเคครับวันนี้ฝนตกครับ อ๋อ บรรยากาศดีมากครับสะพานปทุมธานี1ตอนนี้ก็ ทุกคนเริ่มทยอยกลับบ้านกันแล้วฮะ ปลาเริ่มไม่เข้าครับวันนี้ปลาสวายไม่มีใครได้เลยอ่ะ ได้แต่ปลาเก็ตกินดีแต่ตัวไม่ใหญ่ ไม่เหมือนทุกวัน ครับผมยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องมะเหมี่ยวศรีวาไรตี้ด้วยนะฮะ วันนี้ขอกลับก่อนครับยังไงก็ฝากติดตามช่องมะเหมี่ยวศรีวาไรตี้ด้วยนะฮะ สวัสดีครับไว้คอยติดตามคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย เงียบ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 